สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้บล็อกคำสั่ง repeat นะคะ คำสั่ง repeat เนี่ยเป็นคำสั่งที่กำหนดการทำงานแบบวนซ้ำตามจำนวนรอบที่กำหนด ก่อนที่เราจะเริ่มต้นลองเขียนโปรแกรมด้วยบล็อกคำสั่ง repeat นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Scratch นะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปที่ username จากนั้นคลิกไปที่ปุ่มสร้าง จะได้โปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะคะ ตอนนี้สไปร์ของครูเนี่ยจะเป็นตัวแมวอยู่ การเริ่มต้นโปรแกรมนะคะ จะต้องไปที่กลุ่มคำสั่งในหมวด Event นะคะ แล้วก็เลือกคลิกธง When เมื่อ When click นะคะ เป็นการเริ่มต้นโปรแกรมนะคะ คำสั่ง repeat อยู่ในกลุ่มของหมวดหมู่คำสั่ง Control ลากบล็อก repeat มาเลยค่ะ จะลองสั่งให้ตัว sprite เนี่ย move นะคะ แล้วก็เอาคำสั่ง move มานะคะ เดินไป หนึ่งร้อย หน่วย จากนั้นเลือกคำสั่ง turn นะคะ บล็อก turn turn ไปที่ เก้าสิบ องศานะคะ พิมพ์ เก้าสิบ ดีกรีนะคะ แล้วลองสั่ง ลองกดปุ่มธงเขียวเพื่อรันค่ะจะเห็นว่า repeat ตรงนี้เราใส่ สิบ แสดงว่าเราต้องการให้เจ้าสไปร์เนี่ย มันเดินไปข้างหน้า หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็หมุน เก้าสิบ องศาเนี้ย เดินแล้วหมุน เดินแล้วหมุนอย่างนี้ไปนะคะ เดินแล้วหัน เดินแล้วหันอย่างนี้ไป เป็นจำนวน สิบ ครั้ง อ่า แมวมันก็ตัวสไปร์ตัวแมวมันก็เดินไป สิบ ครั้งนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนจาก repeat สิบ เป็น สี่ แล้วกดรันนะคะแมวก็จะเดินไปแค่สี่ครั้ง แต่เราไม่เห็นว่ามันเดินเป็นเส้นอะไร ถ้าเราต้องการให้แมวเนี่ยเดินเป็นเส้น มีเส้นด้วยหลังจากที่เขาเดินแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปเลือก อ่า คำสั่งในกลุ่มของ extension pen ตรงนี้นะคะ เรา เราไปเลือกที่ add extension คลิกไปที่ปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีส่วนเสริมเพิ่มเข้ามา ให้นักเรียนเนี่ยเลือกไปที่ pen จากนั้นมันก็จะมีกลุ่มของ block pen ขึ้นมาให้เรานะคะ คำสั่งที่บอกให้ตัว sprite จรดปากกาลงบนหน้าจอก็คือคำสั่ง pen down นะคะ เอามาวางไว้ก่อนคำสั่ง repeat นะคะ เอาลองกด run ดูผลอีกครั้งนะคะ อาจจะเห็นว่าแมว sprite ของครูเนี่ยวาดออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมละ มีเส้นปากกาขึ้นมา ถ้าเราต้องการปรับแต่งเส้นปากกานะคะ เราก็ไปดู ไปเลือกคำสั่งในกลุ่ม pen ได้เลยค่ะ เปลี่ยนสีปากกาก็ไปที่ Set Pen Color นะคะ เลือกมาวางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการนะครูเลือกเป็นสีม่วงเข้มอ่าฮะลองรันดูอีกครั้งค่ะ จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเส้นมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะ ทีนี้เส้นมันบาง เราต้องการเปลี่ยนไซส์ เราก็ไปที่ Change Pen Size นะ ลากมานะคะมาต่อไว้ จากหนึ่งนะคะ ความหนาแค่หนึ่งเราก็เปลี่ยนเป็นห้านะคะอ่าแล้วลองรันดูกดปุ่มธงเขียวรัน จะเห็นว่าเส้นมันก็หนาขึ้นเส้นมันชัดขึ้นนะคะอ่าแล้วนะคะ กรณีที่เราต้องการสั่งรันโปรแกรมแล้วถ้าเกิดว่าข้างก่อนที่จะเริ่มโปรแกรมเนี่ยแล้วหน้าจอมันมีเส้นมีอะไรค้างค้างอยู่เนี่ยแล้วโปรแกรมสั่ง เราก็ควรจะสั่งเคลียร์หน้าจอก่อนนะก็ไปที่ไปที่บล็อกคำสั่ง erase all นะคะแล้วกดปุ่ม run ก็จะเคลียร์คำคำสั่งเดิมๆที่มันค้างอยู่ที่หน้าจอออกไปก่อน ทีนี้มาทำความเข้าใจใหม่กับบล็อกนะคะ ข้างบนในกลุ่มสีเขียวคือคำสั่งที่ปรับแต่งเส้นดินสอคำสั่ง repeat ตรงนี้หมายถึงว่านะคะให้ทำบล็อกที่อยู่ภายในบล็อก repeat บล็อกที่อยู่ภายในบล็อก repeat ก็คือบล็อกคำสั่ง move หนึ่งร้อย หน่วย หนึ่งร้อย step กับ turn เก้าสิบ องศาตรงนี้ เก้าสิบ ดีกรีนะคะ แสดงว่า สอง บล็อกนี้ทำซ้ำๆกัน สี่ ครั้ง นั่นก็คือเดินไปข้างหน้า หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็หันไป เก้าสิบ องศา เดินไปข้างหน้า หนึ่งร้อย หน่วย แล้วหันไป เก้าสิบ องศา เป็นจำนวนครั้ง สี่ ครั้งนะคะ เมื่อโปรแกรมทำรันออกมาแล้วมันก็จะได้ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วสี่เหลี่ยมตอนนี้ไม่ได้อยู่ตรงกลางหน้าจอนะคะ ถ้าเราต้องการกำหนดให้มันไปอยู่กึ่งกลางของหน้าจอ เราก็ไปเลือกที่คำสั่งบล็อกคำสั่งในกลุ่ม motion ว่า go to x แล้วก็ y นะคะลากมาตั้งเอาไว้เลยนะคะกลางหน้าจอก็คือ x เท่ากับ ศูนย์ y ก็เป็น ศูนย์ นะคะ ก็คือพิกัด ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะกดปุ่ม run โอเคค่ะ ตอนนี้มันก็จะอยู่กึ่งกลางหน้าจอค่ะ เมื่อทำงานเสร็จนะคะ นักเรียนก็ไปเซฟนะคะ โดยไปตั้งชื่อไฟล์นะคะ สี่เหลี่ยมเราก็ตั้งชื่อว่า square จากนั้นคลิกไฟล์ แล้วก็ save now ค่ะ เป็นการบันทึกโปรแกรมค่ะ